นะ นะครับให้สัมภาษณ์ นะครับย้อนเดือดธรรมนัสแล้วท่านรับงานใครมาทำไมอยู่ๆรู้สึกกระวนกระวายเหลือเกินบอกตอนนี้เป็นห่วงทนายธนดล นะครับและธรรมนัส เพราะอาจจะไม่ได้รู้จักนายเบนจามินคนที่ท่านคิดว่ารู้จักเพียงพอหรือไม่ วอนนายกดูแลรองนายกทำเรื่องเสียหายขู่ฟ้องคนนั้นคนนี้ไม่ส่งผลดีต่อรัฐบาลนะครับอันนี้เป็นคำพูดของ นะครับรังสิมันต์โรม นะครับเขาบอกเขามีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง นะครับ นายเบนจามิน นะครับก็ว่ากันไปข้อมูลใครจริงใครเท็จก็ไปสืบกันในศาล นะครับไปดำเนินการกันต่อไป นะครับนะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคุณโรมและเป็นกำลังใจให้ผู้กองธรรมนัส และก็ทุกๆคนที่ต่อสู้คดีกันก็ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีใครแพ้แม่งก็ติดคุกไปจบ นะครับแพ้ก็ติดคุกไปดีไหมครับ นะแพ้ก็ติดคุกเป็นกำลังใจครับ นะครับทั้งคุณโรมก็ทำตรวจสอบเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินอ่ะผู้กองธรรมนัสก็บอกว่าทำเพื่อชาติ นะครับไม่รู้ชาตินี้หรือชาติไหนยังไงก็ว่ากันไปแต่ทุกคนต่างมีบทบาทหน้าที่ นะครับแต่ผมอยากจะฝากไปถึงนักการเมืองนะ ทุกๆคนเลยว่า เราเป็นนักการเมืองไม่ควรข่มขู่หรือว่าจะแจ้งความฟ้องร้องดำเนินคดีกับประชาชน สองร้อย สามร้อย คดีส่วนตัวนะผมคิดว่า ถ้าเราอาสามาเป็นสส เป็นสวเป็นรัฐมนตรีเนี่ยไม่ควรข่มขู่ว่าจะ ฟ้องร้องประชาชนส่วนตัวนะ นะครับผมไม่ได้หมายถึงผู้กองธรรมนัสนะหมายถึงทุกคน เพราะว่าถ้าไปพูดถึงเขาก็เป็นไงเอาพรุ่งนี้ร่างฟ้องเลย กินข้าวเย็นอ่าอะไรนะกินข้าวเย็นที่ไหนครับพะเยานะครับอืมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ฝากไปยังนักการเมืองฝากไปยังพี่หนูนายกรัฐมนตรีว่า นะครับว่า นะครับอยากจะให้แจ้งกับรัฐมนตรีในสังกัดนะครับรัฐมนตรีของท่านเนี่ยว่า เป็นรัฐมนตรีไม่ควรขู่ฟ้องร้องประชาชนผมว่ามันดูไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ ไม่ได้หมายถึงผู้กองธรรมนัสนะ หมายถึงทั้งนายกทั้งรัฐมนตรีไม่ควรขู่ฟ้องร้องประชาชน เพราะเราเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย กินเงินเดือนจากภาษีและไม่ควรจะฟ้องร้องประชาชนไม่ควรข่มขู่ประชาชนเอางี้แล้วกันใครอยากวิจารณ์ปล่อยมันไป นะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ นะต้องพูดจาให้สุภาพไม่ควรข่มขู่ประชาชนไม่ควรท้าทายประชาชนนะครับอันนี้พูดเป็นการทั่วไป นะครับใครเห็นด้วยกับจารย์เดครับช่วยแสดงความคิดเห็น นะครับเห็นด้วยไหม ไม่ควรนะไม่ควรนะครับไม่ควรข่มขู่ประชาชนความคิดผมนะ อันนี้พูดเป็นการทั่วไปไม่ได้เกี่ยวกับผู้กองเลยนะ นะครับไม่ควรอ่ะ นะนะประชาชนจะวิพากษ์วิจารณ์รัฐมนตรีสสอะไรก็ไม่ควรไปขู่ฟ้องร้องเขาไม่ควรชวนเขาไปกินข้าวเย็นที่อ่าอ่าภาคใต้ไม่ควรไปชวนไปกินข้าวเย็นที่พะเยาหรือที่ไหนไม่ควรอย่าไปชวนเขาไปอ่ะนักข่งนักข่าวก็ไม่ควรนะ ด่านะครับพี่เดคิดว่า นะเอ่อโรมรังสิมันโรมกับติ่งเวิร์กพอยต์เนี่ยที่โดน อ่าที่โดนฟ้องเนี่ยจะชนะคดีไหมผมไม่มีใครตอบได้หรอกครับ นะครับผมเนี่ยเป็นนักกฎหมายนะไม่มีใครตอบได้ละคดีไหนจะแพ้ชนะ ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานในสำนวน อันนี้ตอบแบบมืออาชีพนะ ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานในสำนวน ว่าพยานหลักฐานในสำนวนเนี่ย นะครับนะ เอ่อเป็นเอ่อของใครมีพยานหลักฐานน้ำหนักดีกว่าคนไหนมีน้ำหนักดีกว่าคนนั้นก็ชนะ เพียงแต่คดีอาญาจะชนะคดีได้นะครับต้องนำสืบได้โดยปราศจากข้อสงสัยถ้ามีข้อสงสัยก็ยกฟ้องหรือฟังว่าไม่ได้กระทำความผิดหรือการกระทำไม่เป็นความผิดก็ยกฟ้อง นะครับหลักกฎหมายมีแค่นี้ เพราะฉะนั้นก็พูดกลางๆ ผมเข้าใจทุกคนนะไม่ว่าจะใครแล้วแต่ นะครับนะส่วนติ่งข่าวเวิร์กพอยต์เขาก็ทำหน้าที่วิพากษ์วิจารณ์ผู้กองธรรมนัสไป ว่าเคยอยู่กับลุงตู่มาอยู่กับลุงป้อมอยู่ลุงป้อมก็มาอยู่กับทักษิณอยู่ทักษิณก็มาอยู่อนุทินเขาก็พูดแค่นี้แต่ก็ไม่ทราบว่าทำไมโดนฟ้องนะเราก็ไม่รู้รายละเอียดในคำฟ้องเราจะไปวิพากษ์วิจารณ์มันก็ดูกระไรอยู่ก็แล้วแต่ นะครับผู้กองก็มองว่าเขาเสียหายเขาก็มีสิทธิ์ฟ้อง ส่วนติ่งข่าวก็มองว่าเป็นการฟ้องปิดปากก็ก็ว่ากันไปทุกคนต่างมีหน้าที่ พี่เดก็มีหน้าที่ เนี่ยมาจัดรายการให้ความรู้กับประชาชนคุยกับ เอฟ ซี นะก็คุยเสร็จแล้วก็นั่งไปนั่งดื่มไวน์กินสเต็ก จุกรูนะครับแค่นั้นภารกิจของแต่ละคนนะครับทาง Facebook นี่ก็แสดงความคิดเห็นด้วยนะ นะครับนะแสดงความคิดเห็นมาอยากรู้อะไรก็ถามจารย์เดนะ ตรวจสอบให้ความจริงปรากฏอืมนะครับนี่ก็บอกขึ้นอยู่กับว่าคนของใครอ๋อนะครับสบายๆนะ ผมเป็นกำลังใจทุกคนนะผมไม่ทำตัวเป็นศาลเตี้ยเดี๋ยวนี้มันสื่อมวลชนพิธีกรนักข่าวทำตัวเป็นศาลเตี้ยเยอะผมไม่เอาหรอกผู้พิพากษาศาลเตี้ยเต็มโซเชียลหมดแล้ว พี่เดก็ขอเป็นคนกลางๆกลางดวงใจ เอฟ ซี จุกรูนะครับ นะครับกลางดวงใจมีอะไรอยากถามถามนะ บางคนถามว่าโรมรังสิมันโดนฟ้องร้อยล้านแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายไม่มีทางหรอกผมเชื่อไม่มีศาลไหนแล้วพิพากษาให้ร้อยล้าน อย่างโชคดีชนะก็อย่างมากก็ล้านสองล้านเต็มที่ นะครับเขาก็ฟ้องให้มันดูน่ากลัวแจ้งหมายข่าวข่าวใหญ่โตโอ้ยวันนี้ไปศาลอาญานักคงนักข่าวมารอทำข่าว นะครับนะคุณนพดลอะไรเนี่ยธนดลเต็มไปหมดเลยครับเยอะเลยครับ นะครับนะมันก็ทำให้เป็นข่าวเป็นอะไรไป นะครับแต่จริงๆแล้วถามผมไม่ค่อยมีอะไรหรอกคดีหมิ่นประมาทก็ว่ากันไป นะครับใส่ความใส่ร้าย หรือเปล่า ได้รับความเสียหายไหมส่วนจำเลยก็ต่อสู้ว่าเขาได้รับข้อยกเว้นความผิดยกเว้นโทษหรือเปล่านะนะครับนะป้องกันส่วนได้เสียไหมปฏิบัติหน้าที่ไหมติชมโดยชอบธรรมไหมเป็นเรื่องจริงเป็นประโยชน์กับประชาชนไหมก็สู้คดีอยู่แค่นี้แหละครับ นะครับสู้คดีอยู่แค่นี้ครับ เข้าใจนะ อันนี้พี่เดก็ให้ความรู้กัน นะครับนะสวัสดีอะไรเนี่ยจากบาร์เซโลนาโอ้ไกลเลย นะครับอืมนะครับนี่ใครขี้โม้นะครับเอาว่ากันไปนะฮะ นะครับอ่านให้หมดนะ นะครับยกเว้นคำหยาบคำหยาบไม่อ่าน ใครจะเชียร์ใครแล้วก็อ่านให้หมดนะครับอาจารย์ตรงไปตรงมาครับสวัสดีครับ นะครับนะนะเราตรงไปตรงมารายการเราให้ความรู้ใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความก็ถามได้ โรมทำเพื่อประชาชนทำไมประชาชนบางกลุ่มดีใจที่โรมโดนฟ้องอ๋อก็บางคนก็ไม่ชอบส้ม บางคนชอบแดง บางคนชอบน้ำเงินแล้วแต่ นะครับมันมันมีหลากหลายอะนะครับแต่ เอฟ ซี ผมนะใครจะชอบใครก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับผมยินดีหมดอะเพราะทุกคนมีเสรีภาพ มีปากเป็นของตัวเอง นะครับนะ นะครับอยากพูดอะไรก็พูดไปถ้าไม่กระทบสิทธิ์คนอื่นก็ไม่มีอะไร เราไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนคนอื่น นะครับอันนี้จริงไหมครับพี่น้องครับ นะฮะแต่ว่าถ้าใครไปทำให้คนอื่นก็เสียหายก็ถูกฟ้องกันแหละ นะใครเป็นจำเลยก็ต้องไปสู้คดีเอาผิดหรือถูกก็แล้วแต่ศาล ไม่ใช่แล้วแต่ผม ผมไม่ใช่ผู้พิพากษาศาลเตี้ย ถ้าถูกอายัดถ้าถูกยัดยาศาลยกฟ้องแล้วยาของกลางเป็นของใครครับตกเป็นของแผ่นดินครับเขาเอาไปทำลาย นะครับพี่เดพูดเรื่องจริง นะครับผมเลือกอาจารย์เดชากับป๋าหนุ่ยครับอ่านะครับคุณชนศิระนะ นะป๋าหนุ่ยแม่ก็ช่องด่าเขมรเนี่ย ด่าทุกวันเรตติ้งดีเลยใครอยากดูเรื่องด่าเขมรก็ไปนู่นป๋าหนุ่ยช่องด่าพระก็มีบางช่องลองไปดูนะแม่งด่าทุกวัดอ่ะ บางช่องแม่งเรียกพระเรียกไอ้แล้ว นะเออนะครับนะเรียกไอ้แล้วไปใหญ่แล้วนะตามสบายฮะแต่ผมไม่เอาแล้วพวกด่าพระด่าเจ้า นะเออด่าเจ้ายิ่งโทษหนักด่าพระก็หนักบาปกรรมตกนรกผมไม่เอาแล้วแต่ เดชาเลือกพรรคไหน นะครับขออนุญาตไม่ตอบแล้วครับสิทธิส่วนบุคคล นะครับลุงเชษนะ พี่เดโดนใครฟ้องบ้างก็มีธรรมดา เป็นจำเลยบ้างโจทก์บ้างทนายบ้างไม่มีอะไรชีวิตมันชีวิตมันก็แม่งแค่นั้นน่ะ อย่าไปคิดคิดอะไรเยอะ ทำผิดก็รับผิดจบชีวิตก็แค่นั้น ฝ่ายค้านมีสิทธิ์ตรวจสอบใช่ไหมใช่ นะครับมีสิทธิ์ตรวจสอบไม่ควรไปฟ้องเขา นะครับนะอืมมีอะไรบ้างครับอืมมีอะไรที่น่าสนใจนะ เออนะครับมีอะไรบ้างครับอืม อืม อืม นะครับมีอะไรบ้างครับอืมอ๋ออีกเรื่องศาลจำคุกปารีนาสี่ปีไม่รอลงอาญาโอ้โหเนี่ยเนี่ย ก็แสดงความเสียใจกับน้องเอด้วยนะเขาเป็นเพื่อนกับศิระเจนจาคะเพื่อนสนิทผม นะศิระก็ติดคุกไปแล้วนี่เอก็กำลังจะตามไปในโดนไปสี่ปีนะฮะ สี่ปีหนึ่งเรือนครับเอโดนไปครับศิระก็ยังอยู่ในเรือนจำเพื่อนซีผม นะครับปะเอปารีนาก็เพื่อนสนิทกับศิระ นะ ไม่รู้ว่าปารีนาจะตามศิระเข้าไปอยู่ในคุกหรือเปล่านะครับวันนี้โดนไปสี่ปีกว่า คดีบุกรุกป่าราชบุรี นะครับนะ นะครับเพราะนั้นเนี่ย นะครับใครที่คิดจะบุกรุกป่านี่ก็ต้องระวังนะ นะครับนักติดคุกติดตารางก็ห่วงอะไรเขาเรียกอะไรจอนนี่อะไรมือปราบ จอนนี่มือปราบก็โดนนะครับบุกรุกป่าเหมือนกันระวังนะกฎหมายป่าไม้ ปารีนาไม่รอดไม่รู้จอนนี่จะรอดหรือเปล่า นะครับแต่ถ้าถามผมนะ คดีประเภทนี้ผมเคยทำคดีให้เพื่อนผมเป็นเจ้าของโรงแรมที่กระบี่ผมให้เขารับสารภาพ ศาลรอการลงโทษ ศาลยังบอกเลยจะสู้หรือจะจะรับ ศาลบอกอย่าสู้เลยคดีพวกนี้ถ้าสู้ไปติดคุกอย่างเดียว นะครับเพื่อนผมก็รับสารภาพศาลรอการลงโทษเพราะฉะนั้นคดีต่อไปไปดูจอนนี่มือปราบ นะครับจอนนี่มือปราบเอายังไงดี เอ๋ปารีนาบุกรุกป่าโดนไปสี่ปีหนึ่งเดือน ศาลลงโทษจำคุกแปดปีลดเหลือสี่ปี นะครับนะนะครับโอ้โหนี่ครับ ทำเป็นเล่นไปนะเพราะนั้นจอนนี่มือปราบเนี่ยฟังพี่เดนะไปคิดดูให้ดีนะ คดีคล้ายๆกันบุกรุกป่าเหมือนกันครับ อันตรายนะ นะครับเนี่ยครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนใครโดนคดีบุกรุกป่านะรับสารภาพดีกว่า นะครับนะเนี่ยดูคุณเอ๋ปารีนาเนี่ยอันนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจต่อเธอนะในฐานะคนรู้จักกัน แต่ผมก็ไม่ได้ซ้ำเติมใครหรอกคุณเอ๋นะ นะครับนะคนเราเนี่ยนักเรียนนอกนะเอ๋เนี่ยเก่งนะ นักเรียนนอกนางงามสวยนะร่ำรวยเงินทองเยอะเป็นสสเป็นลูกรัฐมนตรีนะ สุดท้ายจะโดนศาลจำคุกครับเหมือนคุณทักษิณเนี่ย เป็นมหาเศรษฐีแสนล้าน เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีสองสมัยเป็นเจ้าของพรรคการเมือง มีเงินเป็นแสนล้านครับแต่สุดท้ายเจอคดีทุจริตติดคุกครับคนเรานี่มันไม่แน่นะ ชีวิตไม่แน่นะ นะทักษิณเป็นอดีตนายกสองสมัยสุดท้ายต้องไปอยู่ในคุกนะมีเป็นแสนล้าน นะครับเพราะคุกมีไว้ขังคนผิด ไม่ได้ไม่คุกไม่ได้มีไว้ขังหมา นะครับหรือขังคนจนครับนะครับเห็นไหมดูขนาดทักษิณมีเป็นแสนล้านนะร่ำรวยมหาศาลนาฬิกาเรือละเป็นร้อยล้านเป็นเจ้าของพรรคการเมืองใหญ่ สุดท้ายต้องไปอยู่ในคุกพี่น้องครับ แต่ เนี่ยบางคนบอกอะไรคนเราถ้าไม่รู้จักพอก็ต้องไปอยู่ในเรือนจำนะครับนะเขาไม่ได้เขาพูดลอยๆไม่ได้หมายถึงใครนะเพราะฉะนั้นก็ ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องเอ๋นะแต่เขามีสิทธิ์ในการอุทธรณ์ฎีกาต่อไปนะเห็นได้ข่าวประกันตัวออกมา ก็เป็นกำลังใจครับสู้ต่อไปทาเกชิ นะครับว่ากันไป อ่ะช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะอ่าทาง Facebook นะ นะอย่าดูอย่างเดียวครับกำลังชมกำลังชมนะพิมพ์มาบ้าง แสดงความคิดเห็นมาบ้างนะครับกดไลค์กดแชร์บ้างเพราะว่าไอ้ Facebook เนี่ยแม่งปิดกั้นชิบหายเลย นะครับเนี่ยต่อไปพี่เดย์แม่งอาจจะต้องพูดอยู่คนเดียวเพราะอะไรปิดกั้นอ่ะ มีทางเดียวถ้าใครอยากจะให้คนดูพี่เดย์เยอะนี่ก็แชร์ไปแล้วก็ boost เพจด้วยเสียเงิน boost เพจเนี่ยมันมันจะขึ้นเลยอ่ะ นะครับจุกรูนะครับเอาทาง Facebook แสดงความคิดเห็นกันหน่อยครับพี่เดย์พรุ่งนี้จะไปตักบาตรที่วัดไหนครับ เอ่อไม่ได้ไปตักบาตรนะพรุ่งนี้วันอะไรวันออกพรรษาเลย นะครับผมก็ไม่เคยค่อยๆจะทำบุญอะไรเท่าไหร่ละ นะครับทำบุญก็ไม่ค่อยได้ทำทำบาปก็ไม่ค่อยคือผมตื่นขึ้นมาก็ให้ความรู้ทางกฎหมายเนี่ยพอแล้ว เขมรบุกรุกป่าไทยจะโดนติดคุกหรือเปล่า ตำรวจกล้าจับไหมทหารกล้าจับเขาไหมล่ะ กล้าไหมล่ะ นะครับเนี่ยทหารเอ่ยตำรวจกล้าจับชาวเขมรไหมล่ะ กล้าไหม นะครับนะเขมรมันไม่สนใจคนไทยหรอกมันอยากให้จับไงพอจับเสร็จมันก็ไปไงนะแหกปากต่อฟ้องพ่อมัน ยู เอ็น นะครับนะเห็นนะ ชอบพี่เดย์ให้ความรู้ขอบคุณครับ อาจารย์ครับเปิดเพลงในรถ ผิดกฎหมายไหม เปิดเพลงในรถมันจะผิดกฎหมายได้ไงวะอืม ทำไมตำรวจต้องรับสวยตำรวจที่ไหนแล้วครับ นะครับถ้ามีพยานหลักฐานก็ถ่ายคลิปถ่ายไปเลยเดี๋ยวผมจัดการให้ถ้าทำจริงนะ นะครับแชร์ให้แล้วติงลี่ ติดตามพี่เดย์ตลอด พูดเรื่องโจรปล้นร้านทองที่บิ๊กซีสุไหงโกลกโอ้โหน่ากลัวแล้วสี่โมงเย็นกลางวันแสกๆแม่งมาสิบยี่สิบคนคือเรื่องนี้ทำลายชื่อเสียงประเทศชาติ เสียหายยับเยินเลยครับไม่มีใครอยากจะมาเที่ยวประเทศไทย ข้อสองตบหน้าทหารเลยครับ นะครับทหารโดนตบหน้าเลยครับสามจังหวัดชายแดนงบประมาณแม่งเท่าไหร่เป็นหมื่นล้านอ่ะ งบราชการรับงบอะไรต่างๆแต่ปรากฏว่าตบหน้าทหารตำรวจ ฝ่ายความมั่นคงทางภาคใต้ตบหน้านะครับ นะครับยังจับไม่ได้นะครับ ตบหน้าฝ่ายความมั่นคง นะครับเนี่ยนะกลางวันแสกๆแม่งมากันปืนเปินอะไรครบ ทำงานกันเป็นทีมเลยทีมปล้น นะทีมโรยเรือใบอะไรต่างโรยตะปูหนีออกนอก พวกนี้มืออาชีพเลยครับ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าทหารตำรวจไม่มีปัญญาจับมาได้ก็ ประเทศเราเสียหน้าดังไปทั่วโลกเลยแม่งปล้นเงินวันแสกๆอะ มีที่เดียวในประเทศไทยนี่แหละ นะครับ เขาอ่านะครับคดีสวจะเป็นไงหัวสวผมว่าทำอะไรไม่ได้หรอก นะครับส่วนตัวนะผมว่าไอ้พวกสวพวกนี้เกษียณก่อนทำอะไรไม่ได้หรอก นะครับนะวันๆก็มีคนออกมา เอ่อเอะอะโวยวายทำคอนเทนต์กันไปกันแล้วไม่มีอะไรหรอกสุดท้ายก็ทำอะไรพวกสวพวกนี้ไม่ได้ผมเชื่ออย่างนั้นนะ เพราะว่ามันยากหาหลักฐานหัวสวจะไปหาที่ไหน อืม อืม ทำไมทนายของทำไมทนายของธรรมนัสเดินเกมฟ้องโรมไม่รู้ต้องถามเขาเราไม่รู้ นะครับเพราะว่าธนาดลเนี่ยเขาก็เป็นทีมกฎหมายของคุณธรรมนัส นะครับแล้วก็นายเบนอะไรเนี่ยรู้สึกว่าจะเท่าที่ฟังเขาบอกว่าสนิทกับธรรมนัสมันก็อย่างว่าพรรคพวกกันเขาก็อาจจะใช้บริการทนายคนเดียวกันก็ว่ากันไป นะครับทนายวิเคราะห์ข่าวเมวันนี้หน่อยข่าวเมโหนกระแสก็ไม่มีอะไร ก็เป็นเรื่องการซื้อขายหุ้น นะครับคดีแพ่งเนี่ยเขาดูจากเอกสารเป็นหลัก นะถ้าถ้าเป็นการซื้อขายหุ้นมีเอกสารครบถ้วนมันก็ตามนั้นก็จบแล้วจะมาอ้างว่าเป็นนิติกรรมอำพรางมาฝากหุ้นไว้ฟังไม่ขึ้นหรอกครับ ชีวิตจริงเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นการจะลงทุนการจะทำอะไรเราต้องมีทนายความเป็นที่ปรึกษา นะครับจะทำธุรกิจต้องจ้างทนาย นะทำนิติกรรมสัญญา สามพัน ห้าพัน หมื่นหนึ่งก็ต้องจ้างนะครับเวลาเสียหายแม่งเลยห้าล้านสิบล้านเนี่ยดูรายการโหนกระแสเนี่ย นะไปเสียค่าโง่บ้าง เสียรู้บ้าง โดนหลอกโดนต้มโดนฉ้อฉลอะไรต่างเพราะอะไรไม่มีทนาย นะครับเพราะนั้นเนี่ยใครจะทำอะไรก็ต้องหาทนายทนายใกล้บ้านท่าน เยอะแยะมากมาย ทำอะไรปรึกษาทนายเสียไป สามพัน ห้าพัน หมื่นหนึ่งก็ว่าไปทำนิติกรรมสัญญาฝากไว้ นะครับนะปรึกษาทนายเหมือนเวลาเจ็บป่วยไม่ใช่รักษาเอง นะมีแผลมีอะไรต่างๆก็ผ่าตัดเองเย็บเองก็ก็เรียบร้อย นะเราเจ็บเราป่วยก็ต้องไปหาหมอยอมเสียตังค์อ่ะ มีคดีความหรือจะทำธุรกิจนิติกรรมสัญญาก็เป็นไงต้องจ้างทนายไม่ใช่แบบทำเองอะไรเองบางคนบอกปรึกษา เอ ไอ ครับ นะครับปรึกษา เอ ไอ นะครับนะ ปรึกษา เอ ไอ นะครับมัน เอ ไอ มันได้แค่อ่าอ่าสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานเนี้ยวันเกิดทนายกุ้ง ทนายอำนวยพรมณีวันวันเกิดเมื่อวานเนี้ยปรากฏผมไปโพสต์นะวันเกิดทนายกุ้ง ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี อวยพร Happy Birthday หน่อย พอขึ้นปุ๊บ เอ ไอ บอกทนายกุ้งหมายถึงทนายกฤษณะทนายแม่แตงโมอ้าวชิบหายคนละคนเลย มึงมั่วชิบหายเลย เห็นไหม เพราะฉะนั้น เอ ไอ หรือคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆมันก็จะไปคาดหวังกันได้ประมาณสัก สี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ดูข่าวแล้วก็ขึ้นทางด่วนไปไหนอะจังหวัดนนท์หรืออะไรต่างๆนะ เอ็ม อะไรสิบแปด เอ็ม อะไรต่างทำไปทำมามันมันบอกอ่าจะไปซ้ายมันให้ไปขวาดูข่าวไปเชื่อมันไม่ได้หรอก เทคโนโลยี เอ ไอ มันก็ได้อย่างมากก็สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อแล้วขับรถขับลาบางคนแม่งก็เลยนะตั้งแต่ จี พี เอส อย่างเดียวสมองไม่ทำงานแม่งไม่มีรอยหยักแล้ว นะครับนะต้องพยายามคิดบ้างเครื่องคิดเลขก็อย่าใช้บ่อย นะครับใช้สมองบ้าง นะอะไรอะไรก็ใช้เครื่องเอ่อคิดเลขขึ้นตึกก็ขึ้นลิฟต์แขนขาลีบหมด นะครับจริงไหมครับพี่น้องครับเดินบ้างอะไรบ้างออกกำลังกายบ้างเขียนบ้างอย่างผมเนี่ย ผมเป็นเจ้าของกิจการ นะครับนะลูกน้องก็ต้องเรียกว่าบอสนะครับเรียกว่าบอสเพราะนั้นก็เราเป็นเจ้านายวันๆไม่ต้องทำอะไรรถก็ไม่ต้องขับ ข้าวปลาอาหารก็มีลูกน้องเสิร์ฟนะนะอยากกินอะไรต่างๆแทบนะ ชีวิตผมไม่ได้ลำบากอะไรเพราะเราเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเป็นเจ้าของกิจการ ไม่ต้องทำอะไรเลย นะคอมพิวเตอร์ก็ใช้ไม่เป็นเพราะอะไรมีแต่โปรแกรมสั่งสั่งลูกน้องพิมพ์อะไรต่างปริ้นเปิลเราทำให้ถ่ายเอกสารไม่เป็นเลยพี่เดช เครื่องถ่ายเอกสารเครื่องละห้าแสนใช้ไม่เป็นนะ ผมทำอะไรไม่เป็นหรอก นะครับนะเพราะแก่แล้วด้วยแล้วก็แม่งก็ทำหาอะไรไม่เป็นนะทุกวันนี้ต้องพยายามเขียนมาเขียนไปเขียนมาเดี๋ยวถ้าไม่เขียนเดี๋ยวเขียนสื่อไม่ได้มือไม้ก็ต้องออกกำลังกาย อะไรถ้ามันไม่ใช้เนี่ยมันจะหายไปเรื่อย แขนขาลีบเหมือนคนนอนติดเตียง จริงไหมครับคนแก่ๆที่นี่มีไหมครับนะคนแก่ๆลองเล่าให้ฟังนะ นะครับวันเกิดพี่เดย์เมื่อไหร่ครับ นะยี่สิบแปดตุลาครับ นะครับผมไม่ได้แจ้งใครแล้วไม่ไม่ต้องการอะไรเออก็เลิกอะไรเยอะอ่าสวัสดีท่านทนายชัยยานะเนี่ยทนายขาประจำรายการเลยเป็นคนน่ารักนะอ่าพี่ชัยยาเนี่ยนะครับ กฎหมายเดียวกัน เอ ไอ ผิดตรงไหน อืมนะครับ เอ ไอ ไม่ผิดตรงไหนแล้วครับแต่มันมีความน่าเชื่อถือน้อยแม้กระทั่งข้อกำหนดประธานศาลฎีกายังพูดถึงเรื่อง เอ ไอ เลยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นะ เดี๋ยวดูนะครับ อืมข้อกำหนดประธานศาลฎีกาเรื่อง เอ ไอ ข้อบังคับประธานศาลฎีกาเรื่อง เอ ไอ อืม นะครับประธานศาลฎีกาอนุญาตให้ใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือเสริมประสิทธิภาพในในงานศาลได้แต่ห้ามใช้ ในการตัดสินหรือชี้ขาดข้อพิพาทโดยเด็ดขาด ก็คือพูดง่าย ใช้มาเป็นลักษณะเสริมได้ ทำให้งานเร็วขึ้นการค้นคำพิพากษาอะไรได้แต่ ประธานศาลฎีกาบอกนะครับห้ามใช้ เอ ไอ ในการตัดสินหรือชี้ขาดข้อพิพาทโดยเด็ดขาด การใช้งาน เอ ไอ ถูกจำกัดให้เป็นเพียงผู้ช่วยในงานด้านธุรการและวิชาการเช่นการค้นคว้าข้อมูลหรือการจัดการคดีโดยต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องเสมอ นะครับนี่คือนะครับ คำแนะนำของประธานศาลฎีกาเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ในการปฏิบัติงานคดี นะครับ